หลังจากที่พิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยออกมาเปิดแผลเรื่องธุรกิจเครือข่ายชื่อดัง ดี ไอ คอน กรุ๊ป ธุรกิจอาหารเสริมที่มีบอสพร วรัตพล วรัตกุล เป็นผู้ก่อตั้ง และเป็น ซี อี โอ และยังมีดารานันการแสดงพิธีกร ชื่อดังเป็นทั้งพรีเซนเตอร์ รวมทั้งมีชื่อเป็นผู้บริหาร ในบริษัทก่อนจะมีประเด็นหลังผู้เสียหายออกมาอ้างว่าถูกหลอกให้ร่วมลงทุนสูญเสียเงินไปมากมาย แต่กลับไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่สัญญาไว้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอสพร วรัตพล ได้เข้าไปให้ปากคำกับบกปปลาคอควายบอใบไม้ และยังออกมาเคลื่อนไหวว่าอยากมาออกรายการโหนกระแสหลังจากที่ทางรายการนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วสองครั้ง โดยที่บอสพรยังไม่พร้อมมาร่วมรายการ ในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้ว เพราะในวันนี้รายการโหนกระแสได้บอสพรมานั่งในรายการเผชิญหน้ากับผู้เสียหายหลายคน ซึ่งเปิดรายการมาบอสพรก็ร้องไห้ทันทีจนหนุ่มกรรชัยต้องบอกให้ตั้งสติ และถามว่าทำไมถึงกล้ามาออกบอสพรบอกว่าอยากมาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ยอมรับเลยว่ากลัวมาก ไม่กล้ามาแต่ต้องมาทำความรู้จักผลงานและประวัติสวีเจิ้งซี ซูชิงสิบเอ็ด พระเอกจีนมากฝีมือเจ้าบทบาทที่แฟนๆจดจำกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตสู่การตัดสินใจลาออกจากวงการมาทำความรู้จักเขาคนนี้ให้มากขึ้น การประวัติสวีเจิ้งซี ซูชิงสิบเอ็ด ชื่อ สวีเจิ้งซี ซูชิงสิบเอ็ด ชื่อจีน สถานที่เกิด กวางตุ้งประเทศจีนวันเกิด ห้า พฤษภาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า สัญชาติ จีนอาชีพ นักแสดงวีโบ เจเรมี ทำความรู้จักสวีเจิ้งซีนักแสดงหนุ่มผู้ทุ่มเททุกบทบาทสวีเจิ้งซีหรือที่รู้จักกันในชื่อเจเรมี่โจนสวี ซูชิงสิบเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่เมืองกวางโจว มณฑลกวางตุ้งเขาเริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงจากการประกวดความงามก่อนที่จะหันมาเป็นนักแสดงเต็มตัวสวีเจิ้งซีพูดได้ทั้งภาษาจีนกลางภาษากวางตุ้ง และภาษาอังกฤษเขามีชื่อเสียงโด่งดังจากบทบาทตัวละครโรแมนติก ในหลายๆ เรื่องทำให้เขาเป็นที่รักของแฟนๆทั่วเอเชีย ผลงานล่าสุดของสวีเจิ้งซีซุปตาแดนมังกรหนึ่งในผลงานที่โดดเด่นของเขาคือซีรีส์เรื่อง The Legend of Dugu สองพันสิบแปด ซึ่งเขารับบทนำทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในวงการละครประวัติศาสตร์จีนต่อมาเขายังได้แสดงในซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีนา Love of Thousand Years สองพันยี่สิบ ซึ่งได้รับคำชมอย่างมากจากแฟนนอนอกจากนี้ผลงานล่าสุดก่อนการเกษียณของเขาคือบทบาท ในละครประวัติศาสตร์ และแฟนตาซีอื่นๆ ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ชม และผลงานล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ กับเรื่อง Love of Nirvana ทานธารารักนิรันดร์ออกอากาศทาง วีทีวีได้ถ่ายทอดการแสดงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ได้ใจแฟนๆ ไปเต็มๆ สวีเจิ้งซีประกาศออกจากวงการในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ สวีเจิ้งซีได้ประกาศผ่านวีโบส่วนตัวว่า เขาจะเกษียณจากวงการบันเทิงเหตุผลหลักที่เขาอ้างถึงคือการที่ต้องการใช้เวลากับครอบครัวและดูแลสุขภาพของตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เขามองว่าควรให้ความสำคัญมากขึ้นหลังจากที่อยู่ในวงการมานานหลายปี
ผลงานการแสดงของสวีเจิ้งฉี
Tibia Shui Long Yin, Tibia Hidden Shadow, two thousand twenty-four Braviness of the Mean, two thousand twenty-four Love of Nirvana, two thousand twenty-four Burning Flames, two thousand twenty-four Young and Dream, two thousand twenty-three Royal Rumors, two thousand twenty-three The Journey of Chongzi, two thousand twenty-two Be My Princess, two thousand twenty-two The Autumn Ballad, two thousand twenty-one Brotherhood in the War, two thousand twenty Trace, two thousand twenty Noveland, The Castle in the Sky Season two, two thousand twenty Fairyland Lovers, two thousand nineteen ten Years Late, two thousand nineteen Return the World to You, two thousand nineteen Legend of the Phoenix, two thousand eighteen Guardian Angel, two thousand eighteen Gossip High, two thousand eighteen The Taoism Grandmaster, two thousand eighteen Siege and Fog, two thousand eighteen The Legend of Dagu, two thousand seventeen Angelo, two thousand sixteen The Legend of Flying Daggers, two thousand sixteen My Stupid Cute Husband, two thousand sixteen For Ladies, two thousand fourteen The Virtuous Queen of Han, two thousand fourteen Brave Lover, two thousand thirteen Pearl, two thousand thirteen The Spies, two thousand thirteen Painted Skin Season two, Hua Pai, two thousand eleven Waking Love Up, two thousand eleven Unbeatable, two thousand eleven Love is Divine, two thousand eleven My Daughter, two thousand seven Love Multiplicatio.
ในกลุ่ม Facebook พวกเราคือผู้บริโภคที่มีสมาชิกอยู่มากกว่า แปดจุดหนึ่ง แสนรายมีกรณีชายหนุ่มคนหนึ่งโพสต์ภาพสอบถาม หลังจากซื้อสาหร่ายแบรนด์ดังมารับประทานแต่กัดไปแล้ว เจอก้อนปริศนา ซึ่งคิดว่าไม่น่าใช่เครื่องปรุงเนื่องจากมีขาและลำตัวเป็นปล้องๆ จึงอยากขอความคิดเห็น จากสมาชิกกลุ่มว่าสรุปมันคืออะไรกันแน่ โดยผู้โพสต์แนบรูปภาพหลักฐาน พร้อมข้อความระบุว่ากำลังกัดกินอย่างอร็ดอร่อย เผลอเหลือบไปเห็นทุกคนช่วยบอกทีว่าสิ่งนี้คืออะไร จะมองว่าเป็นเครื่องปรุงก็ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้แถมและดูมีขามีความลำตัวเป็นปล้องๆ มองในแง่ดีก็อาจจะเป็นกุ้งแห้งและเสริมโภชนาการ หลังจากได้ดูภาพดังกล่าวแล้ว ชาวเน็ตหลายคนเชื่อตรงกันว่าสิ่งปริศนาในสาหร่ายนั้น คือไอโซพอด ไอโซพอด ซึ่งสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อาศัยบนโลกใบนี้มากกว่า สามร้อย ล้านปีเป็นสัตว์เปลือกแข็งสัตว์ขาปล้องจัดอยู่ในสัตว์กลุ่มครัสเตเชียนเช่นเดียวกับกุ้ง ในขณะเดียวกันทางบริษัทผู้ผลิตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า ทางทีมงานได้มีการติดต่อเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณลูกค้าไปทาง Facebook Inbox นะครับ แต่ยังไม่สามารถติดต่อคุณลูกค้าได้จึงขออนุญาตรบกวนคุณลูกค้าส่งข้อมูลสินค้าดังกล่าวให้ทีมงานตรวจสอบในเวลาที่คุณลูกค้าสะดวกได้เลยนะครับ หากได้รับข้อมูลแล้วทางทีมงานจะรีบดำเนินการตรวจสอบและประสานงานกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเร็วที่สุดครับสำหรับไอโซพอดทางททหารนอนุพพานภาคภูมิเดชาสดินนักเทคนิคการแพทย์เจ้าของแฟนเพจหมอและแพนด้าเคยโพสต์ให้ข้อมูลไว้ว่าแมลงสาบทะเลหรือ ไอโซพอดไอโซพอดแม้หน้าตามันจะไม่ได้น่ารักอะไรแต่มันไม่มีพิษมีภัยถ้าสุกแล้วสามารถกินได้แมลงสาบทะเลมีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดยักษ์ย้ายพวกขนาดยักษ์ย้ายจะไม่ค่อยล่าอาหารเองแต่จะรอกินซากปลาที่ตกลงมาก้นทะเลเพราะว่าไอโซพอดยักษ์ย้ายมีน้ำหนักเยอะเลยเคลื่อนไหวได้ช้ามากล่าสุดก็มีบางร้านเอาพวกมันมาทำเมนูแปลกเช่นราเมงหน้าแมลงสาบทะเลยักษ์ย้ายถ้าปรุงสุกแล้วก็ปลอดภัยกระทบชาวโลกแค่ไหน อาเจตอธิบายเข้าใจง่ายๆ หลังคนตื่นตระหนกประกาศเตือน พายุแม่เหล็กโลก อาจทวีรุนแรงระดับสุดขั้ว จี ห้า ทำเอาหลายคนตื่นตระหนกหลังจากชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กมีการแชร์ข้อมูลจากสมาคมดาราศาสตร์ไทย พร้อมระบุว่าด่วน เอ็น โอ เอ เอ ออกประกาศเฝ้าติดตามพายุแม่เหล็กโลกระดับร้ายแรง จี สี่ คืน วันพรุ่งนี้เผยมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทวีความรุนแรงสู่ระดับสุดขั้ว จี ห้า ล่าสุดทางด้านดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาตอบคำถามในประเด็นดังกล่าวว่าผ่านทาง เฟซบุ๊ก เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เพื่อให้ทุกคนคลายความกังวลว่าพายุแม่เหล็กโลกไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับคนบนโลกครับไม่ต้องกังวลอะไรมากแถมได้ดูแสงออโรราแถวขั้วโลกด้วยพร้อมอธิบายเพิ่มเติมว่าจริงๆคือการเกิดพายุสุริยะหรืออนุภาคจิ๋วจำนวนมากที่พุ่งออกมาจากดวงอาทิตย์เคลื่อนที่เข้ามากระทบกับสนามแม่เหล็กโลกซึ่งปกป้องโลกของเราไว้และจะมีผลต่อเพียงดาวเทียมหรือยานอวกาศและมนุษย์อวกาศที่อยู่นอกโลกเพราะไม่ได้รับการป้องกันไว้ด้วยสนามแม่เหล็กโลกแต่ไม่ได้จะมีผลโดยตรงกับคนที่อยู่บนโลกอาจจะมีได้บ้างกับระบบสายส่งไฟฟ้าแต่ก็ในประเทศทางใกล้ขั้วโลกไม่ใช่แถวเส้นศูนย์สูตรแบบไทยเรา แถมจะเกิดแสงเหนือแสงใต้หรือแสงออโรราให้ดูได้มากขึ้นในประเทศแถวขั้วโลกเหล่านั้นด้วยพร้อมทั้งยกข้อมูลจากสมาคมดาราศาสตร์ไทยมาสรุปให้ฟังดังนี้ดวงอาทิตย์บางครั้งอาจเกิดการประทุใหญ่บนพื้นผิวพ่นพลังงานและอนุภาคออกมาเป็นปริมาณมากบางคนเรียกว่าลมสุริยะ solar wind ถ้ามีลมสุริยะที่มีความรุนแรงเรียกว่าพายุสุริยะ solar storm เข้ามาปะทะเข้ากับสนามแม่เหล็กของโลกก็จะทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นในอวกาศเหนือชั้นบรรยากาศโลกไปบางคนเรียกว่าพายุสนามแม่เหล็กโลก อาจส่งผลกระทบต่อดาวเทียมการส่งกำลังไฟฟ้าหรือการสื่อสารวิทยุแค่นั้นผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตมนุษย์มีไม่มากนักหรือคืออาจได้รับผลทางอ้อมเช่นมาจากดาวเทียมที่ขัดข้องหรือระบบไฟฟ้าขัดข้องในประเทศแถบขั้วโลกองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ โนอา เอ็น โอ เอ เอ National Oceanic and Atmospheric Administration ได้กำหนดมาตราแสดงระดับความรุนแรงของปรากฏการณ์ทางภูมิอากาศนอกโลกที่จะมีผลต่อโลกไว้ตัวอย่างเช่นระดับ จี ห้า รุนแรงที่สุดระบบควบคุมแรงดันไฟฟ้าและระบบป้องกันเสียหายทั่วระบบสายส่งไฟฟ้าอาจล่มหรือดับถาวรหม้อแปลงไฟฟ้าอาจเสียหายยานอวกาศมีปัญหาจากประจุเข้มข้นที่สะสมที่ผิวยานมีปัญหาด้านการสื่อสารและการควบคุมทิศกระแสไฟฟ้าในท่อส่งน้ำอาจสูงหลายร้อยแอมแปร์การกระจายยอสัญญาณความถี่สูงล้มเหลวเกิดแสงเหนือแสงใต้ลามไปถึงระดับละติจูดแม่เหล็ก สี่สิบ องศาระดับ จี สี่ รุนแรงมากระบบควบคุมแรงดันไฟฟ้าอาจเกิดความเสียหายเป็นพื้นที่กว้างยานอวกาศอาจเกิดการสะสมประจุขึ้นที่พื้นผิวและอาจมีปัญหาในการสื่อสารและควบคุมทิศเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นในท่อส่งน้ำเกิดแสงเหนือแสงใต้ลามไปถึงละติจูดแม่เหล็ก สี่สิบห้า องศาการกระจายสัญญาณความถี่สูงขัดข้องเป็นระยะเจอแล้วศพคุณตาจักรยานยนต์ล้มถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปพบลอตเตอรี่เต็มกระเป๋าซื้อเน้นๆที่เลขนี้จากกรณีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานายวีรพลรักเสมอวงแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตได้รับแจ้งจากชาวบ้านนาคำวังตอนใหม่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีว่ามีชาวบ้านไปพบรถจักรยานยนต์ล้มจมอยู่ในน้ำข้างถนนตั้งแต่บ่ายสองแต่ไม่พบคนขับคาดว่าหลังจากจักรยานยนต์ล้มลงคนขับจะถูกกระแสน้ำพัดไปเหตุเกิดที่ถนนเส้นนาคำวัง ไปตลิ่งชัน ตอนนาใหม่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ซึ่งถนนเส้นดังกล่าวมีน้ำท่วมปิดถนนรถเล็ก ไม่สามารถสัญจรได้ทางญาติได้ออกตามหาจนสุดความสามารถ จึงแจ้งมายังนายวีรพลที่เพิ่งกลับมาจากช่วยพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ถูกน้ำท่วม ให้ประสานหน่วยกู้ภัยใกล้เคียงออกค้นหาแต่หน่วยกู้ภัยออกค้นหาเกือบทั้งคืนไม่พบจึงยุติการค้นหา ล่าสุดวานนี้ แปด ตุลาคม เมื่อเวลา แปดนาฬิกานายวีรพลแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต พร้อมทีมกู้ภัยทางน้ำสว่างเมธาบ้านดุงรวมกับสมาคมกู้ภัยศรีสุโธบ้านดุงได้นำเจ็ตสกีขับตีวงออกค้นหาและเรือออกค้นหาเชือกศพที่ถูกน้ำพัดพาไปคงจะลอยขึ้นเหนือน้ำแล้วจนพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายอายุ หกสิบแปด ปีลอยขึ้นมาติดกับต้นยูคาลิปตัสห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเกือบ สามร้อย เมตรกู้ภัยนำศพผู้เสียชีวิตขึ้นเรือนำศพขึ้นฝั่งทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายพนมยงค์อายุ หกสิบแปด ปีเจ้าหน้าที่ได้ตรวจตามกระเป๋าผู้เสียชีวิตพบลอตเตอรี่หลายฉบับฮับซึ่งผู้ตายเน้นซื้อเลขเบิ้ลคือ เจ็ดสิบเจ็ด และ สิบแปด เจ้าหน้าที่ได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานจากการสอบถามในเบื้องต้นทราบว่าคุณตาอู๊ดได้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันออกจากจังหวัดหนองคายเพื่อจะนำเห็ด มาทำอาหาร ให้ยายกินที่บ้านตลิ่งชัยตอนนาใหม่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีแต่ถนนสายดังกล่าวถูกน้ำท่วมตาอู๊ดไม่ชำนาญทางพอมาถึงจุดเกิดเหตุเมื่อล้มจมลงไปในน้ำแม้น้ำจะไม่ลึกแต่คุณตาถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพไปเก็บที่วัดก่อนจะได้ติดต่อญาติมารับศพนำไปบำเพ็ญกุศลต่อไป